เพชรชัยนาทศิษย์กำนันเองครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เกือบเดือนได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายมีนาโยธินครับ
อ๋อมาซ้อมมีนายโยธินเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ครับ มีพวกซันโตสพวกหลายคนอยู่ครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ใช่ครับ อายุยี่สิบห้าครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบเก้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบแปดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
อืมแล้ววันนี้เราเจอพญาไก่เคยเจอกันยัง
ใช่ครับ เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งเดียวครับ
วันนั้นต่อยกันที่
ที่วิถีไทยครับ
อ๋อเป็นไงผล
แพ้ครับ
ออกพ่ายแพ้คะแนนมาคือแลกกันมันเลยเหรอ
ครับ ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ก็เวทนี้นะครับร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบ
อืมร้อยสิบเก้า ถ้าคิดว่าวันนี้เขาเข้าไปสอบนี่น้ำหนักเกินหรือขาด
ยังยัง
อืมคิดว่าคิดว่า
น่าจะพอดีครับ
สบายสบายเนาะร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ได้อยู่ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ
ไฟเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟแล้วประมาณ
ร้อยกว่าได้
อะไร
ร้อยไฟเราไฟนี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
มันไม่มีมีอะไรมาแลกหรือเปล่า มีอะไรมาแลกหรือเปล่า
สามสี่กิโลครับ
สามสี่กิโลเราคนจังหวัด
ใจไม่เอานะ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
และพรุ่งนี้ว่าไง
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ไอตัวถอนอ่ะ
ฝากฝากเชิญชวนหน่อยฝากเชิญชวนหน่อย
ต้องมาตรวจแล้วเหรอ
ก็ ติดตามผมด้วยครับ
เพชรแท้
ไฟนี้เต็มที่แน่นอนไฟนี้คิดว่าเอาชนะเขาได้ไหม
เชียร์ด้วยครับ เต็มที่ครับ
ไอ้ตัวถอนมาตรวจแล้วเหรอ
ได้ครับ
เอาวันนี้มาให้ล้างตากันเลยนะ
ครับ
โอเคเอาขอบคุณน้องชาย
ไม่ตรวจเหรอ
ครับไป